<laughs> รอผัวผัวฝรั่ง ติดต่อกันมาใน Tinder ตั้งนานแล้วคบกันมาสามเดือน <laughs> สวยไม่ไหว ผู้ชายติดผู้ชายเติมผู้ชายบอก you อ่ะ beautiful สุดๆ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนโอ้
โอ้
ย
hello hello you so beautiful
โอ้ย welcome to Thailand love you darling
อืมใส่ฟิลเตอร์ทำไมฟิลเตอร์ฟันเหลืองอะใส่ทำไมเอาออก
ไม่ได้เหลือง ฟิลเตอร์กล้อง I ไม่ดี you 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 ขอ money หน่อยขอ money
เอาเท่าไหร่
เอาสักสามหมื่นเอาไปซื้อ iPhone Apple เติมเงินให้ I ด้วยร้อยหนึ่งเดี๋ยวส่งรูปให้ดู
และ รูปอะไร
รูป
โอ้โหไอ
แล้ว you จะมาเมืองไทยเมื่อไหร่ล่ะ I คิดถึง
เออไอไปไม่ได้
ทำไมล่ะ
ไอข้ามภพไปหาอยู่ที่โลกวิญญาณไม่ได้หน้าตาอย่างนี้ตายแล้วเจ็ดวันชัวร์
ทำไมมึงพูดไทยชัดจังเลยอะ <laughs> ตายแล้วท่านผู้ชมขาใครก็แล้วแต่ที่กำลังติดต่อหาผัวฝรั่งอยู่ แล้วมึงทำหน้าอย่างนี้แอปเนี่ยไม่ได้ช่วยหน้ามึงอย่างเดียวนะคะ หน้าสไปคอโคกเดี๋ยวผู้ชายจะตกใจ ถ้าเมื่อใช้แอปมึงไปรอผู้ชายที่สนามบินผู้ชายจองตั๋วกลับเลยนะคะถ้าหน้าอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ แต่งหน้าสายฝออย่างไร ให้สวยเป๊ะปังแบบฝรั่งชอบหาผัวฝรั่งไปเลยสิคะ ใครก็แล้วแต่ที่อยากมีผัวฝรั่งนะคะ ตามหาตามล่ากินแล้วอ้วกออกมาแล้วคายออกมาแล้ว ก็ยังไม่ได้เป็นตัวเป็นตนสักทีเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดามแพมจะมาสอนหาผัวฝรั่งนะคะผัวไทยมึงหาให้ได้ก่อน ผู้หญิงทุกคนอยากมีผัว แต่คนที่ไม่อยากมีผัวก็เรื่องของเขานะคะ วันนี้นะคะรันก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นลิปสติกอ่ะเดี๋ยวเราจะมาใช้ลิปสติกแต่งหน้ากันนะคะอีดอกผลิตมาแค่สามสีเท่านั้น Limited Edition เพราะว่าอะไรคะถ้าผลิตมามากกว่านี้เดี๋ยวขายไม่ได้ <laughs> อ่ะเราต้องบำรุงผิวก่อนฝรั่งเนี่ยมันต้องชอบหน้าตาแปลกๆหน้าตาแบบว่าปลวกๆหรือว่าอะไรก็ได้ที่แบบว่ากินขาโต๊ะไม่จริงนะคะฝรั่งเขาก็ชอบคนสวยแล้วแต่ taste ใคร taste มันน่ารักเขาก็มีผัวได้สวยเขาก็มีผัวได้คนเรามองไม่เหมือนกันนะเนี่ยดูสิแต่ละคนเนี่ยถามว่ามาดามแพมสวยไหมกระเทยมองว่าแพมนะไม่สวยนะแต่คุณวิทย์ก็มองว่าฉันสวยจะมาตัดสินไม่ได้นะจ๊ะใครสวยไม่สวยเนี่ยเราก็มาสวยกันในแบบรูปลักษณ์ที่เป็นเราเรามาใช้รองพื้นสีฮันนี่ค่ะของรันค่ะรันเนี่ยก็ปรับเข้ากับสีผิวทุกสภาพผิวนะคะทุกสภาพผิวจริงๆหรอรองพื้นของที่อื่นเนี่ยไม่สะใจนะคะต้องใช้ของอีนี่เท่านั้นนะคะนี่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 ล่าสุดด่ารัน <laughs> ด่าผลิตภัณฑ์ของรันรันก็เลยส่งของมาให้ไม่ได้อยากได้ของฟรีหรอกค่ะ <laughs> แต่ด่าจนเข้ามาให้อะค่ะ <laughs> วันนี้เราใช้เบอร์ศูนย์สามนะคะ หน้าเราจะได้แบบว่าเป็นสีผิวเหลืองๆน้ำผึ้งน้ำผึ้งแทนๆหน่อยไม่ต้องขาวเวอร์นะคะ อันนี้นะคะคือดีมากนะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่พี่ป้อมวินิตเนี่ยเขาใช้แต่งมาดามแพมวันนั้นเออบางทีเราก็ใช้ผิดวิธีนะ แต่จริงๆมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกฝรั่งเนี่ยชอบแบบดั้งแบบแมบหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคนไม่มีดั้งบางคนก็สวยไม่ได้หมายความว่าไม่มีดั้งแล้วไม่สวยอะไรมาจำกัดความ ดังนั้นผู้หญิงทุกคนคะสวยก็คือสวยนะคะมาดามแพมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช่มีใครชมว่าสวยนะแล้วก็ไม่มีฝรั่งมาจีบด้วยแต่ทุกวันนี้เนี่ยฝรั่งก็ยังมามาจีบนะคะถ้าเดินคนเดียวเนี่ยคุณวิทย์เลยไม่ยอมให้ไปไหนคนเดียวไงขังอยู่แต่ในบ้านสรุปกูเป็นผีบ้านผีเรือนเฝ้าบ้านไปเลยค่ะ <laughs> เพราะอะไรคุณวิทย์กลัวฝรั่งมาจีบอ่ะการใช้รองพื้นเบอร์ศูนย์สามเนี่ยไม่ได้ดำนะคะแค่สีเข้มใครมีฝ้ามีกระเนี่ยคุณก็สามารถใช้รองพื้นเบอร์ที่สีเข้มกว่าหน้าเราเนี่ยได้นะคะรันเนี่ยมีทั้งหมดสามสีนะคะเบอร์หนึ่งเบอร์สองและก็เบอร์สามก่อนหน้านี้ทำหลายสีอีดอกขายไม่ได้ก็เลยเหลือแค่สามสี แกงแล้วหนึ่งเปล่าก็ปรับสูตรแค่สามสีพอมึงก็ซื้อไปเถอะบางทีเนี่ยพนักงานที่เคาน์เตอร์มันก็งงว่าเออกูจะขายสีอะไรดีใช้พับอาจารย์ปุ๊กเนี่ยกดกดกดไปทั่วใบหน้าสร้างมิติมิติพิศวงฝรั่งต้องไม่เห็นกูล้างหน้า เราใช้รองพื้นเบอร์ศูนย์หนึ่งของรันเช่นเดียวกันจริงๆเนี่ยรันเขามีคอนซีลเลอร์ไหมก็น่าจะมีแหละมั้งจำได้ว่าออกออกมาขายอยู่พักหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่ายังมีขายหรือเปล่าดังนั้นเราก็มาใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ยมาใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะทำให้หน้าเนี่ยสว่าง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 นะคะทำไมไม่ใช้เบอร์ศูนย์สองล่ะคะอ๋อพอดีหมดจบนะ <laughs> อันนี้ก็มาทาคอแทนนะคะหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยฝรั่งก็ชอบผิวแทนๆผิวเข้มๆตากแดดตัวดำๆ taste ใคร taste มันอีดอกไม่ได้หมายความว่าผู้ชายทุกคนจะชอบแบบว่าสีดำเท่ากับขาหนีบนะคะต้องทำตัวให้ดำเท่ากับขาหนีบ <laughs> ดูอย่างฉันสิหน้า bright ขาวใสจะตายยังมีฝรั่งมาจีบเลยคุณวิทย์ไม่เคยให้อยู่คนเดียวเลยไปเดินที่ไหนเนี่ยเพราะว่าฝรั่งก็มองมองว่าอีดอกเนี่ยแต่งตัวอะไรของมันเยอะจังเลย <laughs> คนสวยก็คือคนสวยแล้วบางคนก็บอกว่าหนูเนี่ยตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษมากเลยค่ะเพราะอะไรคะอยากมีผัวฝรั่งพอไปเรียนถึงออสเตรเลียปุ๊บได้ผัวฝรั่งกลับมาอยู่ได้สักพักหนึ่งกลับมาเจอคนไทยอีดอกติดใจของไทยซะงั้น อืมอีผัวฝรั่งทิ้งเลยค่ะโง่แบบนี้ก็มีด้วยค่ะหลายคนบอกว่ากลัวดำไม่ต้องกลัวคำว่าดำไม่เคยมีอยู่จริงมีแต่คำว่าสวยกับไม่สวยนะคะถ้าดำแล้วสวยก็เรื่องของกูถ้าเกิดว่าดำแล้วไม่ได้สวยก็เรื่องของกูอีกเช่นเดียวกันเรามาใช้แป้งฝุ่นของรันค่ะซึ่งเป็น Loose Powder ทาไปทั่วใบหน้านะคะว่าผิวคุณสีอะไรมันก็จะปรับสภาพสีผิวให้เข้ากับรองพื้นแล้วก็ทำให้ผิวคุณเนี่ยสวยนวลเนียนนะคะบางทีเนี่ยผู้ชายเกาหลีเนี่ยชอบความสังขยาแต่ฝรั่งก็ไม่ได้ชอบสังขยานะคะผู้ชายไม่ได้ชอบกินสังขยาทุกคนเป็นความชอบส่วนตัวของชะนีนะคะล่าสุดเพื่อนดิฉันค่ะไปเซลล์อยู่ต่างประเทศ <laughs> แล้วไปบอกผู้ชายว่าท้องกระเทยค่ะไม่ท้องนะคะจิมวิทยาศาสตร์ท้องไม่ได้แต่ไปบอกผู้ชายว่ามันท้องสงสัยฉันจะมีปัญหานะคะนางบอกว่าอาเจียนทั้งวันเลยอยู่ไอไม่สบายมากเลยเพราะอะไรสับรางนัดผู้ชายไว้หลายคนเออลองของที่ดีที่สุดอะไรก็ว่าไปโอ้โหผู้ชายเปย์สุดใส่กระเทยเนี่ยอวบๆนะคะตัวใหญ่ๆนิดนึงมีเนื้อมีหนังอะไรอย่างเงี้ยไปบอกผู้ชายว่าท้องผู้ชายเชื่อผู้ชายเอาตังค์ให้แล้วบอกว่าอยู่ไปตรวจซะนะอีดอกแทนที่จะเยี่ยวใส่ไม้ <laughs> ไม่จ้ะเข้าคลินิกไปตรวจจ้ะโอ้โหเพื่อความชัวร์ไงถ้าเกิดมีลูกเนี่ยอีดอกรับมรดกไปเลยนะ <laughs> เราจะมาใช้แป้งรันค่ะรันเบอร์ศูนย์สามนะคะทาไปให้ทั่วใบหน้าตอกย้ำความเนียนขึ้นมาอีกเราต้องอยู่ทนอยู่นานอยู่จนแบบว่าเทศบาลมาเก็บขยะพับอันนี้เนี่ยเขาเรียกพับแป้งฝุ่นนะคะถ้าใครอยากจะซื้อนะซื้อกับมาดามแพมได้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นพับอาจารย์ฟูกหรือพับแป้งฝุ่นก็แล้วแต่นะคะคุณสามารถใช้ได้นะคะเป๊ะปังหน้าไม่เป็นคราบเหมือนต้นคลิปแน่นอนนะคะหลายคนบอกว่าความขาวเนี่ยเท่ากับสวยสวยตรงไหนนะคะต้องย้ำก่อนว่าสวยตรงไหนนะคะถ้าเกิดว่าหน้าลอยเนี่ยหน้าสไปคอโคกเนี่ยหมายความว่าอะไรคะน้องคะมึงเอาหัวจุ่มน้ำแช่มันทั้งคืนเหรอคะแล้วตอนเช้ามาตื่นมาน่าจะได้ขาวเคล็ดลับความขาวของหนูนะคะหนูเอาหน้าจุ่มน้ำแช่ไว้ทั้งคืนเลยค่ะตื่นมาค่ะหน้าใสขาวซิดมากเลยนะคะอีดอกอันนั้นเรียกว่าขาดอากาศหายใจนะคะไม่ได้ขาวธรรมชาตินะคะ <laughs> อย่าขาวธรรมชาติพักก่อนลูกเราก็จะมาใช้แป้งขนมอยช้างแมมมอสหกชิ้นเก้าร้อยบาทที่มาดามแพมไทยเนี่ยละค่ะคือของมันดีจริงขนมอยช้างแมมมอสเนี่ยปัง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  <laughs> อ่ะเรามาใช้แป้งไฮไลท์นะคะใช้แป้งเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะอีดอกมีทั้งสี่เบอร์เลือกมาสักเบอร์หนึ่งนะคะซึ่งเป็นสีที่สว่างกว่าหน้าแล้วถ้าใครเนี่ยที่ผิวเข้มจริงๆเนี่ยจะแต่งยังไงล่ะคะมาดามแพมอ่ะก็ใช้เบอร์ศูนย์สามเนี่ยแหละทาเป็นไฮไลท์ไปเลยนะคะทาไปนะคะตาที่หมองคล้ำดำยิ่งกว่าขาหนีบเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะน้องนะ อ่ะทาไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองไม่ต้องห่วงค่ะปัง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  <laughs> โอ้ยเราก็ไม่ใช่คนขาวแต่เราเป็นคนสวยนะคะท่องไว้ค่ะเราไม่ใช่คนขาวค่ะแต่เราเป็นคือคนสวยเนี่ยเอาตังไปซื้อรองพื้นซื้อแป้งของรันหมดแล้วนะคะ <laughs> เราก็จะมาใช้อืม shading ราคาเบาๆพอนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะตลับละร้อยอะไรอย่างนี้อา shading ไปนะคะด้วยการใช้สีเนื้อ matte ที่เขาปัดคิ้วเนี่ยแหละอาปัดไปที่ shading นะคะตรงบริเวณแก้มพวกผู้ชายเนี่ยชอบผู้หญิงที่ว่าหน้าตอบๆนะคะดูแบบว่าขาดสารอาหารนะคะใกล้ตายแล้วอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะซ้อมดูปาก ปัดไปนะคะแบบว่าถ้าเกิดว่าขาดสารอาหารยังไงเนี่ยผู้ชายฝรั่งมันจะชอบนะคะแกนจมูกถามว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะแต่วันนี้เนี่ยขอมีแกนจมูกนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวผู้ชายเขาจะเข้าใจว่าเราหายใจทางเหงือกหรือทางผิวหนังนะคะหลังจากที่เพื่อนสาวเราไปหาหมอก็ไปสั่งไปซื้อใบรับรองแพทย์ปลอม <laughs> วันเนี้ยฉันไม่ได้ท้องก็ได้ตังค์มาอีกหนึ่งก้อนแม่อีนี่มันร้ายอีนี่มันร้ายกระป๋องกระเป๋าชานงชาแนลกระเป๋า Dior อะไรของแพงๆอย่างเงี้ยเครื่องสำอางแพงๆอ่ะมีหมดจ้ะถ้าเป็นไปได้มีตังเก็บก็เก็บไว้เถอะเก็บไว้เนี่ยมันดีที่สุดถ้าเกิดว่าซื้อแล้วมีความสุขก็ซื้อไปเถอะแล้วสาวๆคนไหนที่อยู่เมืองไทยแล้วมีรักทางไกลอยู่เนี่ยก็เช็คดีๆแล้วกันว่าผู้ชายเนี่ยเขา happy เขาดีจริงหรือเปล่านะคะไม่อยากจะแนะนำว่าไปถึงปุ๊บโอ้โหดินเนอร์ปุ๊บกินงูปั๊บอย่างนี้ไม่เอาอย่าสวาปามนะลูกค่อยๆค่อยๆก่อนขอเดทสองเดทสามนะคะมาดามปยากล่าวนะคะซื้อเลยค่ะสีพึ่งมาดามปยาค่ะทาจิ๋มไม่ชุ่มไปเลยนะคะผู้ชายไม่หลงให้มันรู้ไปอย่าให้มันซี่ฟรีอืมอย่ามาทำเคี้ยว <laughs> มาดามปยากล่าวนะคะมาดามแพมไม่ได้พูด <laughs> เรามาใช้ดินสอเขียนคิ้วของรันค่ะซึ่งพี่ป้อมเนี่ยเอามาใช้แล้วก็เรา happy พอ happy เราก็มาใช้ต่อพอมาใช้ต่อเสร็จปุ๊บหมดเราก็ด่าเขาพอด่าเขาแล้วเขาก็ส่งมาให้ใช้ฟรี <laughs> นี่คือแผนการตลาดยีมาดามแพมนะคะวันนี้เราจะมาใช้สีเข้มนิดนึงเราจะมาใช้เบอร์ศูนย์สองนะคะดินสอแบบว่ารุ่น slim slim อย่างนี้เนี่ยไซส์เล็กมินินะคะเขียนโครงคิ้วไปก่อนค่ะฝรั่งเนี่ยเขาชอบแบบว่าคิ้วไม่ต้องหนาเติบขอคิ้วบางโก่งนะคะเล็กน้อยถึงปานกลางเขาจะรู้สึกว่าเออผู้หญิงคนนี้เซ็กซี่นะจ๊ะเซ็กซี่ก็คือเซ็กซี่อ่ะปัดไปอย่างนี้มาดามแพมขามาดามแพมมีผัวมาตั้งสิบแปดปีเนี่ยโอ้โหทำเป็นจะมาสอน ได้ใช้แค่อันเดียวเนี่ยถือว่าแพ้พวกหนูนะคะอาอาอาเธอเธออย่ามาสบประมาทฉันนะผู้ชายเนี่ยจีบฉันเยอะมากนะจ๊ะฝรั่งฝรั่งเนี่ยขึ้นรถไฟฟ้าทีไรเนี่ยผู้ชายมาจีบนะจ๊ะว่าไม่ได้อ่ะอันนี้เรามาใช้หัวใหญ่นิดนึงนะคะเพราะเราก็ชอบของใหญ่เหมือนกันนะถามใครไม่ชอบของใหญ่บ้างคะแม่เออัครากล่าวไว้ว่าอืมหนูไปเจอผู้ชายไปได้กับผู้ชายมาอู้อันใหญ่มากเลยแม่แบบอู้จุกมากจุกของมึงกับจุกของกูแตกต่างกันนะของมึงเนี่ยใหญ่เนี่ยอาจจะแค่นี้ แต่ของกูใหญ่อะเท่ามะม่วงลูกละโลโอ้โห ความใหญ่ของแต่ละคนเนี่ยอยู่ที่มันหยัดจริงๆอันนี้เนี่ยขนลุกไปหมดเลยนะคะแม่เออัครากล่าวคือผู้ชายฝรั่งสมัยเนี้ยกูก็งงเหมือนกันกระเทยมันก็แบบว่า happy นะชอบอ๋อ no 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 I am married แล้วแล้วเราก็ชอบไปต่างประเทศสมัยก่อนเนี่ยเราไปกับเพื่อนสาวแล้วเพื่อนสาวของเราเนี่ยเป็นเก้งแบบว่าเป็นลุงลุงแก่ๆหน่อยแล้วไปเนี่ยจะไม่มีใครจีบกูเลยนะคะเพราะอะไรคะเก้งสาวเนี่ยแหละค่ะจีบผู้ชายเก่งแต่เขาเข้าใจว่ามันเป็นผัวกูหมดเลยนะคะอีเจโอ <laughs> เดินไปไหนบอกว่า you you beautiful มากมีแต่ผู้ชายชมตลอดทาง Hi you beautiful you from อ๋อ China <laughs> บอกไปก่อนไง สรุปอีเจก็แบบว่ามากันซีนสุดฤทธิ์แย่งผู้ชาย แต่ดีแล้วแหละรำคาญผู้ชายชอบลุงลัง กูก็เลยบอกว่านั่นน่ะ no my husband นั่นน่ะ my sister อีฝรั่งก็ no sister no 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 husband หรอ no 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 sister sister พี่สาวกูไม่เชื่อ อีเจ๊แก่หัวล้าน อันนี้ไม่ได้สบประมาทแต่กูบอกความจริงมึงแล้ว my sister อีสัตว์ <laughs> เฮ้ยแต่ดินสอดันก็ดีนะ มีขายนะคะเซเว่นก็มีนะคะ EVEANDBOY ก็มีร้านชั้นนำทั่วไปก็มีนะคะ ที่เลือกแต่งเป็นสายฝอเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเออะก็เกาหลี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  มึงซื้ออย่างเดียวมึงจะแต่งได้แต่เกาหลีหรือมึงแต่งอย่างอื่นบ้างก็ได้นะคะ นี่เกาหลีค่ะ อ่าอีนี่ทำปากอ่าอีดอกขายแล้วนะคะ <laughs> นะคะเลียนแบบมัน ต่อจากนั้นค่ะ ทิ้งไว้ก่อนกล่องทิ้งไว้ก่อนอ่ะเรามาดูรันนะคะ อันนี้สีเบอร์ศูนย์หนึ่งอุ้ยเนื้อนิ่มละมุนมาก เป็นโทนน้ำตาลนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งเบอร์ศูนย์สองก็จะออกสีพีชเบอร์สามดูซิสีไหนเราจะใช้ในวันนี้ แต่จริงๆก็มันสวยกันทั้งสามสีว้ายสีออกแดงๆก็สวยเธอผู้สวยแท่งนึงไม่กี่ตังค์ชนะเลิศขออีกได้ไหมอ่ะอีขวัญส่งมาให้หน่อย <laughs> สามสีนะคะให้เลือกใช้ในวันนี้เราจะมาใช้กันอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาใช้แต่งหน้ากัน เตรียมพัฟให้พร้อมนะคะ เราใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะ ปัดแก้ม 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 ฉันแต่งหน้าอย่างนี้แหละ ฉันชอบใช้แบบว่าลิปสติกเนี่ยมาแต่งหน้า แล้วดูดิ เนื้อคือนิ่มนวลละมุนเกลี่ยง่ายมาก matte เล็กน้อยถึงปานกลาง พอใช้ไปสักพักหนึ่งก็จะ matte แล้วนะคะ matte แล้วก็คือหมดแล้ว หลายคนเขาก็ดูไม่ออกนะว่าฉันเป็นกระเทย แล้วก็มีผู้ชายมาจีบค่ะ ตอนนั้นเนี่ยไปกับที่ทำงานเก่าเขาก็บอกว่าเออ you beautiful จังเลย you สวยจังเลยผู้ชายตามจีบ แล้วกูก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง เพราะเราแบบว่ารักผัวเรามาก เราก็บอกว่าอ๋อ I am not a girl not yet a woman <laughs> ไม่ใช่ I am not a girl อ๋อ yes yes you woman บอก no woman no woman no woman พอเสร็จปุ๊บบอกอืมอีฝรั่งมันก็งง พอเสร็จปุ๊บกูก็เลยบอกว่า I am a boy no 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 you girl เจ็ด กูรำคาญที่หายอีนี่ก็แบบ no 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 you girl no I am a boy พอเสร็จปุ๊บ no I am a man สัตว์จบเลย จบแค่นั้น มันก็งง ตอนแรกพูดว่า I am lady boy ตอนแรกอะบอกอย่างนี้ มันก็ไม่เชื่อ พอไม่เชื่อเสร็จปุ๊บน่ะอีสัตว์รู้ดีกว่ากูอีกอะดู ตอนนี้เนี่ยเราทาสีนี้ไปแล้ว โอ้สวยนะ เฮ้ยโทลิปของรันมันดีอะปัดแก้มทาตาทาปาก แล้วนี่ถ้ากูทาอายไลเนอร์นี่กูกูสวยเลยนะ อ่ะ ลองทาอายไลเนอร์ดู ได้ผัวคนไทยแล้วหนึ่ง เฮ้ยถ้าแต่งหน้าอย่างนี้นี่ ผู้ชายไทยชอบนะเธอ ไม่ต้องอะไรเยอะ งงมากแม่ อีดอกสวยทุกสี อ่ะเดี๋ยวเราจะมาใช้เบอร์ศูนย์สองเนี่ยทาทับไปที่ลูกตา เจอสีส้มๆแดงๆ เฮ้ยสวยอ่ะ ยิ่งทายิ่งสวย เฮ้ยดูสดใสอ่ะดูธรรมชาติอ่ะดูแบบว่าเป็นนางเอกอ่ะ ไม่ดูเป็นนายฉาแล้วอ่ะ <laughs> อาทาปากด้วยทาปากด้วยเฮ้ยแต่วันนี้เราก็มาตีมสายฝอปะวะ ดูสิแต่งหน้าอ่อนๆแล้วเป็นชะนีนะ <laughs> แต่เราก็รักความเป็นกระเทยของเราอยู่นะ ใครจะเป็นชะนีก็เป็นชะนีไปมาดามแพมเป็นกระเทยเหมือนเดิม อุ้ยเธอสวยจังเลยอ่ะสามสีสวยหมดเลยอ่ะโอ้ยคุณรอดเป็นเบสทาตาได้ด้วยอ่ะเอามาทาแก้มก็สวยอ่ะสดใสเวอร์ ใครก็แล้วแต่นะคะที่กลัวว่าจะเกิดอาการแพ้แบรนด์รันเนี่ยมีส่วนผสมจากธรรมชาติซึ่งไม่แพ้แน่นอนเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่หมามุ้ยนะคะ <laughs> คุณจะใช้อายแชโดว์ราคาถูกขนาดไหนก็ได้ถ้าคุณเนี่ยทารองพื้นรันหรือแป้งรันเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเรามาจะใช้สีน้ำตาลกับแปรงขนมอยช้างแมมมอสปัดไปที่หางตาค่ะ blend ขึ้นให้สูงนะคะเคยไปตอนกลางคืนเนี่ยก็คือไปนั่งอยู่ในโต๊ะสนุกเกอร์ไปอยู่ในบาร์ครั้งหนึ่งเป็นบาร์เป็นร้านอาหารคนไทยนี่แหละก็มีแม่แม่สามนางเป็นฝรั่งเป็นชนีฝรั่งนั่งอยู่ที่มุมโต๊ะแล้วพอเสร็จปุ๊บก็คอมเมนต์เราเพราะเราสวยนะคะสวยกว่าเพราะอะไรเพราะเด็กกว่า <laughs> เฮ้ยว่าไม่ได้นะนางมานั่งจิกพูดสุดพลังจิกแบบว่าจิกตายเลยอ่ะเดินไปเนี่ยเอาน้ำแทบไปเสิร์ฟผู้ชายคือแบบว่าอะไรอ่ะพวกเธอพวกเธอต้องให้ผู้ชายมาจีบสิอีนี้ไม่ยอมค่ะอีนี่เร็วมากแบบว่าสวยไม่กลัวอีดอกกลัวเร็วฝรั่งไปจีบฝรั่งจ้าถามว่าเขารอบไหมไม่จ้าตกรอบค่ะของฉันผู้ชายซื้อน้ำมาเลี้ยงจ้าถามกินไหมอืมไม่กินเพราะกูกินเบียร์ไม่เป็น <laughs> และหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้สีน้ำตาลเข้มอ่ะสีประมาณโทนนี้อ่ะโทนอย่างนี้แตะบริเวณหางตาค่ะให้ตาเนี่ยยาวๆนิดนึงทาทับสีดำที่เราทาไปเมื่อกี้เฮ้ยแต่เมื่อกี้เนี่ยลิปสติกเนี่ยมันทำให้หน้าเราเนี่ย bright whitening มากยิ่งขึ้นนะคะคุณขา รองพื้นโบสามไม่ได้ทำให้หน้าฉันดำขึ้นเลยอ่ะหน้าฉันสว่างมากแล้วหน้าฉันก็สดใสจะหาผัวฝรั่งเหรอไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ Hey you welcome welcome come here come here yo come here เอาไปทำได้ <laughs> เชื่อไหมเดี๋ยวมันก็มา อืม ท่องไว้แค่นั้นแหละ thank you how much how many for you for you <laughs> ท่องไว้แค่นี้พอไม่ต้องคิดอะไรเยอะ for you for you come here yeah welcome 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 นะนะคะเวลาจะจีบผู้ชายเนี่ย welcome come here นะวันนั้นนะกูเกือบโดนตบแล้ว <laughs> ถ้าอีป้านั้นไม่ไปก่อนนะโดนตบจริงนะจุ่มสีดำนิดนึงซึ่งเป็นสีเนื้อ matte เฮ้ยอายแชโดว์เนี่ยมันติดทนขึ้นหลังจากที่แบบว่าเราทาลิปสติกอะของรันน่ะแล้วหน้าเนี่ยทาแล้วมันเข้ากับผิวนะเอา you come here <laughs> come here
โอ้ สวยจังเลย you so beautiful
แน่ใจกูแล้วไหมซ่า
<laughs> จีบก่อน
ฮะไม่ใช่ yes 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 from Thailand welcome to Thailand yes yes ไหม
อืม อืม ฉันบอก
yes ไหม yes
yes หรือ no ไม่รู้แต่ฉันบอกแล้วใช่ไหมก่อนเข้าคลิปเนี่ยอยากกินปลาทอดขมิ้น
อีสัตว์ฟันเหลือง <laughs> แยก
ไหนมาหอมหน้าผากทีนึงสิ
อืม
อืมก่อนที่เราจะเป็นแฟนกันก่อนที่ไอจะจีบยูอะ
อ่า
รูยูไซส์อะไร
<laughs> อีดอกมีแต่กูถามว่าผู้ชายว่าไซส์อะไร
อ่า
นี่มาถามกูไซส์อะไร
อ่าก็ถ้าเกิดสมมติรูยูเท่าฮูลาฮูปไอก็ไม่สนุก
<laughs> เดี๋ยวนะฮูลาฮูปหมุนได้ <laughs> you แต่ you จะได้ออกกำลังกายนะ
โอ้ย you I มีอยู่แล้ว I ไม่อยากออกกำลังกาย
หมายถึงหมายถึงรูของ you เหรอ
หมายถึงว่าฮูลาฮูป
ฮูลาฮูปมีอยู่แล้วนะคะ
อืม ไอไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวไอตีฟองรอ
น่าตีฟองทำไมคะ จะกดน้ำกู <laughs> นี่ขนาดผัวไทยนะนี่มีผัวฝรั่งนะว่าไปอย่างหนึ่งนะคะ มาดามแพมคะคลองรักยังไงกันให้นานๆ เอาตรงๆนะ สอนให้จีบเนี่ย มาดามแพมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยไปจีบใครนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายจะเข้ามาจีบเพราะอะไรเราสวยนะคะภูมิอกภูมิใจในความสวยคุณวิทย์เองก็ภูมิอกภูมิใจในความสวยนะเธอนะ ดาวหวานดาวหวานฟังอยู่ไหม <laughs> ดาวหวานที่แม่ปยาพูดถึงดาวหวานเธอแตดด้านทำไมผู้ชายไม่ติดหนูแล้วคะมาดามปยาถามว่าเพราะอะไร ดาวหวันเธอน่ะ มันแตดด้าน <laughs> ว้ายไม่เอานะคะ เราจะไม่คำนั้นเด็ดขาดนะคะ ด้านอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้แบบว่าเราอยู่กับใครแล้วมีความสุขแบบถ้าผู้ชายมาจีบนี่อีดอกวิ่งตัดหน้าเลยค่ะไฮแล้วก็งงไปแป๊บหนึ่งเอ๊ะใช่ไหมอะไรอย่างนี้แอปแอปว่ารู้จักแอปว่ารู้จักแต่ระวังเมียมันตบนะอย่านะ ระวังด้วยถ้ามันเดินมากับผู้หญิงไทยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มึงต้องดูให้ดีก่อนนะคะ ผู้หญิงไทยเนี่ยน่ากลัวกว่าผู้หญิงฝรั่ง มีอยู่วันหนึ่งเดินไปแถวนานา คุณวิทย์ก็เอารถไปจอด แล้วกูก็รออยู่หน้าโรงแรม อีสัตว์โดนกระเทยแถวนั้นไล่ ถามว่าทำไมถึงลากกระเป๋ามานะ รอคุณวิทย์จะขึ้นห้องพร้อมกัน โดนไล่ที่ค่ะ เธอมาทางนี้ได้ยังไง นี่ที่ฉัน ที่ประจำเจ้าเก่า กูนั่งอ้าปากค้างอีดอก คือที่อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค พอมาอ่านในหนังสือรู้เรื่องแล้ว <laughs> กูมาแย่งที่ชาวบ้านเขาแล้ว <laughs> จบ ผิวหน้ามาดามแพมดูละเอียดดูใสแล้วก็ดูสว่างมากแม้ใช้แป้งเบอร์สามแป้งของรันนี่คือดีมากเลยนะ แล้วก็รองพื้นเนี่ยเขาก็เนียบไม่มีรูขุมขนเลยนะ การแรงเงาแกนจมูกเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยหายใจทางจมูก ไม่ได้หายใจทางผิวหนังอีกต่อไป <laughs> เพราะใช้แป้งรัน แล้วเขียนตายาวๆเรียวๆนิดนึงตาเฉียวๆนะคะ ยาวไปเลยค่ะคาเดเชียนถึงกกหูฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้ชอบอะไรแบบว่าเยอะแยะหรอกบางคนก็ชอบ clean clean สะอาดสะอาดอีดอก ดูสิใสๆอะไรอย่างนี้ก็แบบทาตาเข้มบ้างอะไรบ้างอะไรแล้วแต่แบบว่าปาตรงปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ เขียนให้ยาวอย่างนี้ค่ะ อีกนิดเดียวถึงกกหูนั่นน่ะฝรั่งชอบดูเป็น foxy eye แต่อย่าแต่งรูปเยอะนะ เวลาไปแบบว่าไปนั่งคุยกับผู้ชายเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมพอมาถ้าเจอเนี่ยเขาจำหน้าไม่ได้นะคะเขาจะเดินผ่านมึงไปโดยไม่เห็นหน้ามึงแล้วก็เดินไปแล้วก็แบบว่า เออ hey you กลับบ้านนะ <laughs> ยังไม่ทัน Welcome to Thailand เลยนะคะ ผู้ชายก็จะหนีไปเลยนะคะ ได้โปรดค่ะ คิดใหม่ทำใหม่อย่าแต่งรูปเยอะนะคะ เหมือนแม่เออัคราบอกนั่นแหละค่ะ ระวังเหอะ ถ้าเกิดว่าพวกมึงตายเนี่ยก็จะหาศพมึงไม่เจอเพราะอะไรแต่งรูปเยอะ <laughs> ระบุตัวตนไม่ได้เครื่องสำอางรันนี่คือดีดีนะคะ ถ้าใครอยากได้เครื่องสำอางรันเนี่ยก็ไปตามหาซื้อกันนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาติดขนตา ด้วยแบรนด์ชิชิฮิฮิปิปินะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่กะหรี่ไทยไปไกลถึงต่างแดนไปได้ผัวอยู่เมืองนอกและทำขาย <laughs> นะคะ ติดปุ๊บกะหรี่ปั๊บค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะติดเพื่อปลุกความเป็นหรี่ในตัวคุณ ใครก็แล้วแต่เป็นผู้หญิงธรรมดาชนชั้นสามัญขึ้นไปนะคะ คุณก็จะอัพเป็นหรี่ได้ในตัวเองนะคะ ปลุกความเป็นหรี่ในตัวคุณด้วยการติดขนตาชิชิ ปลุกความเป็นหรี่ในตัวคุณด้วยขนตาลูกมิงสามมิติสี่มิติติดไปเลยค่ะ ติดถามว่าทำไมผู้ชายชอบ ติดปุ๊บผู้ชายมองตาปุ๊บเหมือนสะกดจิตเลยจ้ะสวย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  อันนี้ต้องเป็นของกูเท่านั้น <laughs> อย่านะคะ อย่าถามมาดามแพมว่ามาดามแพมคะตอนนี้เนี่ยมีฝรั่งสองคนสามคนมารุมจีบหนูมารุมตีกัน ถามว่ารุมตีทำไม อ๋อพอดีว่าหนูแย่งกระเป๋าตังค์เขามาค่ะ แล้วหนูไม่ได้คืน <laughs> อีดอกอย่างนั้นไม่เอาคบก็คบทีละคน อย่าให้ใครมาว่าเราได้ว่าเราเดอะทอนะคะไม่ต้องกลัวเยอะนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นขนหมอยลูกมิงนะคะ ไม่ใช่เป็นขนสัตว์ธรรมดาค่ะ เป็นขนหมอยลูกมิงนะคะ ตายทั้งกลมค่ะ ตายอยู่ในพุงค่ะ เป็นขนหมอยลูกมิงล้วนๆเลยนะคะ ติดปุ๊บกะหรี่ปั๊บค่ะ ได้ดั่งใจปลุกเสกมาพร้อมเรียบร้อยแล้ว ปังไม่ไหว นี่แบรนด์รันเขาไม่ได้แต่งได้แต่สายแบบว่า soft ๆอย่างเดียวนะ ไม่ใช่สาวเกาหลีอย่างเดียวนะคะ โสเพณีก็ได้ค่ะ <laughs> ถ้าไม่ได้นี่ไม่ให้มันรู้ไปเนี่ย ดูท่าว่าแต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวไม่ได้ออกข้างนอกอีกแน่เลยอ่ะ ถามทำไมโดนปั้ม <laughs> ปังไม่ไหว <laughs> ไม่ได้ฝรั่งก็ได้ชายไทยข้างบ้านหน้าวินมอเตอร์ไซค์กูก็เอาแล้วล่ะตอนนี้เนี่ย <laughs> แต่พอดีว่าบังเอิญมีผัวแล้ว เพราะสวยจริงไง สวยสวยได้ทุกวันแต่พอล้างหน้าก็เป็นผีเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้น Hair Shadow ค่ะช่วยเราได้ค่ะ ปรับรูปหน้าให้เป๊ะปังมากยิ่งขึ้นด้วย Hair Shadow มาดามแพมค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทเท่านั้นอ่ะซื้อไปเลยสิคะ ติดไปเลยค่ะเอาทาถูทาถูยิ่งกว่ายาหม่องตามถ้วยทองค่ะ บังหนังหัวล้านนะคะ ปิดไปเลยค่ะ ทาปุ๊บสวยปั๊บนะคะ เหมือนขนตาเนี่ยแหละค่ะ ติดปุ๊บก็เห็นผลปั๊บอ่ะทาไปเลยค่ะ ใครผมบางใครผมน้อย ทาไปเลยค่ะ ทาถูทาถูนะคะ แค่สระผมคุณก็เอาออกได้ล้างน้ำตามปกติค่ะ ไม่ได้แบบว่าต้องใช้ทินเนอร์ บางคนถามว่ามาดามแพมคะ ล้างออกยังไงล่ะคะ ล้างยากไหมคะ กันน้ำไหมคะ กันน้ำค่ะ ล้างออกง่ายค่ะ อุ้ยถ้างั้นน้ำเปล่าธรรมดาจะออกเหรอคะ อีสัตว์มึงล้างก่อนนะคะ แล้วค่อยมาถามใหม่ ถ้าไม่ออกมึงก็ให้ราดทินเนอร์นะคะ อีดอกทองหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทค่ะ ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยขนาดนี้ไม่มีผัวฝรั่งแล้วให้มันรู้ไป <laughs> ประโยคที่คุณจะต้องจำก็คือ welcome welcome come here come here for you for you thank you yes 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 จัดไปตามนี้นะคะ แล้วคุณก็จะได้ผัวฝรั่งอย่างแน่นอนแต่ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมนะคะ Run Cosmetic ค่ะ นี่ ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่คุณสามารถสวยได้เป๊ะปังนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยหรือว่าจะหาผัวแบบไหนเนี่ย Run Cosmetic จัดได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลิปสติกสามสีใหม่ของรันค่ะ บอกไว้เลยค่ะ ของดีบัวไม่หลุด <laughs> เอาเป็นว่าไปตามหากันเองแล้วกันนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป และร้านเครื่องสำอางทั่วไปนะคะ อย่าช้าอยากสวยอยากมีผัว อยากรวยอยากปังอยากเป๊ะอยากสวยเวอร์เวอร์วังวังเป๊ะเป๊ะปังปังเหมือนมาดามแพมก็ต้องนี่เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเพราะมาดามแพมสวยได้ คุณก็ต้องสวยได้นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีผัวแล้วนะ ป่านนี้มีผัวฝรั่งไปอีกแล้ว <laughs> กล้าการันตีนะ ว่าไม่ได้นะจ๊ะ ทุกวันนี้มีฝรั่งมาจีบอยู่นะจ๊ะอ่าเพราะมาดามแพมสวยได้คุณก็ต้องสวยได้นะคะ